สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Astar Sunflower นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำคลิปนะคะ ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแน่นอนนะคะ คลิปของเราจะประกอบไปด้วย สอง chapter นะคะ คือส่วนที่หนึ่งนะเป็นคนโสด และส่วนที่สองจะเป็นคนคุยหรือหรือแบบว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนโสดนะคะ ขอดูหน่อยนะว่าในอดีตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อืม The Fool นะ The Death อืม เอาจริงๆนะคะ มีคนที่คุณถูกใจหรือว่าสนใจอยู่ และเขาคนนั้นน่ะ เขาค่อนข้างมาไวไปไว คุณจนคุณอาจจะไม่สังเกตว่าเขาชอบคุณหรือเปล่า หรือสนใจคุณหรือเปล่า ทีนี้คนโสดหลายๆคนเนี่ย ไพ่มันขึ้นว่ามีคนแอบส่องแอบมองคุณ อยากจะรู้ว่าชีวิตคุณน่ะเป็นยังไงบ้าง มันเหมือนกับคนคนนี้ทำได้แค่นิ่งแหละ และก็อยู่พื้นที่ของตัวเอง เขาไม่กล้าที่จะ take action หรือเข้าหาคุณเท่าไหร่เลยคนโสด ทีนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ในเดือนนี้นะคะ สิ่งนะ อืม The Lover The Sun เลยนะ มีแนวโน้มที่คุณจะมี มีคู่ที่เป็นคู่ในอดีตชาติ หรือคู่รักที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเข้ามานะ อืม เขาอาจจะเป็นราศีสิงห์นะคะ ราศีมีน ราศีธาตุดินนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนร่วมเรียน เพื่อนๆกันเนี่ยแหละค่ะ เป็นการแนะนำของบุคคลอื่นนะคะ ที่ทำให้คุณรู้จักกัน มาดูกันค่ะว่าใครจะเข้ามาบ้างนะคะ The Justice อาจจะเป็นคนที่เกิดราศีตุลนะคะ หรือคนธาตุน้ำ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างเลือกคบคน เป็นคนที่ค่อนข้างรักคนยากมาก แต่เขามีให้ความสนใจคุณ น่าจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน มันขึ้นว่า Six of Cups นะ อาจจะเป็นคนอดีตนะ อาจจะเป็นคนในอดีตชาตินะคะ เพราะมันขึ้น Lover เลย อาจจะเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติด้วยนะ อืม โชคชะตานำพามานะคะ อืม คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณ ไม่ก็บวกกับคุณไม่เกินห้าปีนะ เป็นคนที่หน้าตาดีนะ แต่ว่าเราไปดูหน่อยนะคะ ว่าเขาอะมีใครในชีวิตหรือยัง อืม คนคนนี้เข้ามา เข้ามาเพื่อที่จะอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณเลย อยากจะเริ่ม new beginning ใหม่ เพราะมันขึ้น Eight of Wands นะ เป็นคนเก่าอ่ะ อืม ที่เดินออกไปแล้ว แล้วเขาก็มีเกณฑ์ที่จะวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณอีก บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณเคยบล็อก หรือเขาบล็อก สลับกันได้นะคะ เพราะว่าประเด็นเนี่ย คนคนนี้มีเกณฑ์ว่าจะวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ของเราอ่ะ จะให้ความสนใจใครกับใครบ้างไหมเป็นพิเศษ ไม่นะคะ คุณจะให้ความสนใจกับตัวเองนะคะ แต่คุณส่องเขานะ ประเด็นคือคุณไม่ตัด ไม่ได้ตัดใครจากออกจากชีวิตหรอก คุณก็สื่อสารด้วยปกติแหละ แต่คุณไม่อยากที่จะ ถ้าเป็นคนเก่านะ คุณไม่อยากที่จะแบบเจ็บปวดในความสัมพันธ์เอง คุณอยากที่จะเริ่มต้นเกี่ยวกับอะไรใหม่ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณค่อนข้างเจ็บมาเยอะ แล้วก็ผิดหวังมาเยอะ มันทำให้ตอนนี้คุณน่ะอยากอยู่กับตัวเองก่อน มาดูกันนะคะว่าเอาคำเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาจริงๆนะคะ หนึ่งในคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเนี้ย ในอนาคตอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความรู้สึกนะ มีการที่จะให้อยู่กันในชีวิตอ่ะ balance กันไว้ ถ้าใครที่คุณจะได้พัฒนาความรู้สึก คนคนนั้นเขาอาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนตัวเขาจะดูดึงดึงผลักผลัก เหมือนจะบางทีก็สนใจบ้าง มันขึ้นถูกเอาเพนทัคเคิลนะ บางทีก็ไม่อยากจะคุยแต่ก็ ก็คุย บางทีไม่อยากจะทักก็เงียบไป บางทีอยากทักก็ทักมา เขามีแนวโน้มที่จะพัฒนาอารมณ์และความรู้สึกกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ special ของคุณนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์คนโสดในเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไงบ้าง อืม คุณแอบส่องเขาอยู่นะ แต่คุณก็จะเงียบๆอยู่ในที่ของตัวเองแหละ คุณยังไม่พร้อมสำหรับความการมั่นคงหรือความรักอะไรเลย อืม แล้วคุณก็เชื่อนะคะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณเชื่อในตัวเองมากกว่า เหมือนว่าคุณกลับมาในเชื่อในตัวเอง รักตัวเอง อยู่ในที่ของตัวเอง คุณอยาก ถ้า ถ้ามันจะคบกันได้อะ เดี๋ยวมันก็คบกันเองแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ลัคนาดาวจันทร์ราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มีราศีอะไรมั่ง จะเป็นราศีมีนนะคะ ราศีพฤษภนะ ทอรัส ลีโอ ราศีสิงห์เองด้วย และเกี่ยวกับราศีเมษ อาริสนะ อาจจะเป็นกันด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไรเราบ้างนะ อืม สักห้าใบนะ ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ไพ่แนะนำว่าอยากให้คุณน่ะปลดปล่อยตัวเองจากอิสระนะคะ จากความคิดมากหรือแบบ ฟีลลิ่งเดิมๆ ความรักเดิมๆ เพราะว่ามันจะมีรักใหม่เข้ามานะ แล้วคนที่ดึงดูดเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่ตรงสเปคคุณ เขาอาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณก็ได้นะคะ ไพ่แนะนำให้คุณแบบปล่อยอดีตไปเลยนะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้อิสระนะคะ เขาจะมามอบความรักใหม่ ซึ่งซึ่งมันแบบเป็นความรักที่โรแมนติกและคุณสัมผัสได้ด้วยซ้ำคนที่จะเข้ามาใหม่คนนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะคะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ ว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ขอดูความรักในอดีตของคุณหน่อยนะคะ ว่าความรักในอดีตความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อืม เวลาดีนะคะ ก็ดีสุดนะ เวลาแย่ก็แย่สุด มันอาจจะเคยเจอคู่กันแต่ว่าอีกคนนึงอ่ะอาจจะรักอิสระ แล้วก็เจ้าชู้ไปเรื่อยเลย ทีเนี้ยคนของคุณกับ กับคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมาก แต่เขาเป็นคนที่เจ้าชู้อ่ะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะโฟกัสไปที่คุณคนเดียวได้ มันทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ ฉันก็เข้าใจนะ ฉันเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากเลย คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณรู้สึกไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้หรอก เพราะคุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้ อืม เขาเลือกไม่ได้ เขาค่อนข้างมีอิสระกับตัวเองมากเลย มาดูกันหน่อยนะคะ ว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะ ต้องมีความเข้มแข็งนะคะ คุณค่อนข้างมีความสตรองมาก คุณมีความรู้ รู้ลึกๆจากภายในใจของคุณแล้วนะคะ ว่าคุณเข้าใจแล้วล่ะธรรมชาติของเขาเป็นยังไง แล้วคุณจะค่อนข้างที่จะไม่ได้แคร์คนเดิมๆแล้ว คุณรู้สึกแบบโฟกัสในชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้น โฟกัสในอิสระของตัวเองอะค่ะ คุณจะเลือกในเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วมันจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ สองคนน่ะ ส่วนคนเดิมคุณก็จะแขวนเขาไว้อย่างนั้นก่อน ขอดูหน่อยนะคะ คนใหม่ที่เข้ามา มา มาทางด้านไหนบ้างเอ่ย โอ้ อาจจะเจอกันในเรื่องการเรียนนะคะ การงานค่ะ มาแน่เลยอะ อืม แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเคลียร์มากนะคะ เขาไม่ได้ทำให้คุณอยู่แบบว่าคิดไปเองหรือแบบว่ารู้สึกไปเองเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ เขาค่อนข้างที่จะมาเข้ามาแก้ปัญหาบางเรื่องนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณด้วยซ้ำ อื ตัวเขาอะ ตัวเขาหรือตัวคุณไม่รู้นะ คุณไม่อยากจะข้าม ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกินเลยมากกว่าแบบ เพื่อนน่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ อืม เพราะว่าคุณรู้สึกเข็ดกับคนเก่าอะ คุณ มันทำให้คุณรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น คุณอยากมี safe zone ของตัวเอง คุณยังเลยยังไม่เปิดใจให้คนใหม่นะ คุณมีความคาดหวังนะคะว่า เหมือนกับหลาย ๆ อย่างที่มันคาดหวังไว้ มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังอะในอดีตอะ ซึ่งในเดือนเนี้ย คุณเลยยังแบบ เก็บความสัมพันธ์นี้อยู่อะ คุณยังไม่พร้อมที่จะพัฒนานะคะ อืม คุณยังเจ็บอยู่เลยค่ะ คุณอยาก คุณอยากให้แบบความสัมพันธ์เดิมของคุณน่ะ คุณอยากให้มีการ give and take อะค่ะ คุณอยากให้เขาแบบใจดีกับคุณบ้าง หลังจากที่แบบทำให้คุณแบบเจ็บปวดมานานมากอะ ซึ่งคุณน่ะ คุณเข้าใจนะคะ แล้วคุณพยายาม move on เพราะคุณรู้ว่าเขามีตัวเลือกเยอะมาก แต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าคุณ move on ได้อะ คุณจะเจอความมั่งคั่งนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ขอดูก่อนเลยนะคะ ส่วนคนใหม่เก็บไว้ก่อนเนาะ ขอดูเพราะว่าคนใหม่คุณยังไม่เปิดใจเลยอะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาจะ take action อะไรบ้างนะคะ หลังจากที่แบบทำให้คุณเจ็บปวดมา โอ้โฮ เขาก็จะยิ่งนิ่งเหมือนเดิมค่ะ เพราะเขา เขากลัวค่ะ เขากลัวในความสัมพันธ์นี้ เขากลัวคุณด่าเขานะ <chuckles> ถ้าเขา take action เขากลัวคุณไม่ต้อนรับเขา ซึ่งเขาแบบ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ เป็นโชคชะตา จัดสรรมาให้เขาเป็นคู่ของเขาด้วยซ้ำ แต่ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยที่มันไป เป็นไปไม่ได้อาจจะเป็นเพราะตัวเขา เพราะเขาเป็นนิสัยแบบนี้นะคะ ทุกอย่างมันเลยแบบว่าไม่สามารถแบบ work on ทางความสัมพันธ์นี้ได้ ซึ่งโชคชะตากำลังมาบอกว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ ว่ามันจะจบหรือมันจะไป อืม เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ คุณเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เขา เป็นคนที่เติมเต็มในชีวิตเขามาก เขาพยายามที่จะไม่สร้างปัญหาหรือว่าก่อ drama ใดๆนะ แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ย คุณอาจจะเดินจากเขาไปโดยที่ยังไม่ทันร่ำลา หรือว่าแบบไม่ได้พูดเคลียร์อะไรกันมากด้วยซ้ำอะ มันทำให้เขาช็อกนะคะ อืม มันทำให้เขาแบบ อ้าว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ยังไม่ได้แบบว่าคุยกันเคลียร์กันเลย เหตุการณ์มันก็ มันก็เปลี่ยนผันไปแบบนี้แล้วเหรอ ต่างคนต่างแบบแยกย้ายกันไปแล้วเหรอ อืม คุณอาจจะเดินเป็นคนเดินออกมาจากเขาเองนะคะ ซึ่งเขารู้และเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่คุณเดินออกมา แต่ก็สร้างกำแพงใส่เขาอะ มันส่วนหนึ่ง ส่วนมันคือเขาเลยอะ เขารู้นะคะ เขาพยายามที่จะแบบ เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างควบคุมความสัมพันธ์เนี้ย มันทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่โน้มน้าวจิตใจคนเก่งมากอะ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรหรือทำอะไรอะ ก็คือ มันทำให้คนอื่นเขาเชื่อหมดอะ ซึ่งเขาอยากจะมีคุณในชีวิตนะคะ อยากจะ balance คุณไว้ แต่ว่ามันเหมือนกับว่า มันยากเหลือเกิน เนื่องจากว่าตอนนี้คุณค่อนข้างเติบโต แล้วคุณเริ่มตัดสินใจอะไรบางอย่างได้แล้วว่า ถ้าเขาแบบมี เขาเรียกว่าอะไร ทำอะไรลับๆล่อๆ หรือเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าหลอกลวงไม่น่าไว้วางใจ ไม่จริงใจกับคุณน่ะ คุณเดินออกมาได้เลย เพราะคุณค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ซื่อตรง แล้วก็ค่อนข้างยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้แล้วนะ อืม คุณฉลาดขึ้นน่ะ ใช่ คุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย ในอดีตอะ มัน มันอยาก คุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นครอบครัวกัน มันมีความสุขสมหวัง มันมีแบบความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไปในระยะยาวอะ มันขึ้น Ten of Cups เลยนะคะ แต่พอ โอ้โห Ten of Cups มากับ Ten of Swords คนดู ความสัมพันธ์เนี้ย มันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่เคยสร้าง อยากจะสร้างครอบครัวกันเลยนะ ถึงขั้นนั้นเลยนะคะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ แล้วมันก็ขึ้น Ten of Swords ตบท้ายเลยอะ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาอะอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจหรือเจ็บปวด แล้วมันอาจจะมีการที่ วิสัยทัศน์ของคนบางคนน่ะ เวลาคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจกัน เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวางแผนนะคะ เป็นคนเจ้า เจ้าแผนการ อืม แล้วก็ชอบทำอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็ตื่นเต้นด้วยอะ แม้บุคลิกเขาอะจะค่อนข้างเป็นคนที่ค่อน ที่ดูแบบเงียบๆสุขุม นิ่งๆอะ แต่ใจจริงๆอะเขาเป็นนักวางแผนตัวร้ายนะ อยากจะบอก อืม ขึ้น Devil ขึ้น Devil กับ Hermit พร้อมกันคุณดูสิ อืม บุคลิกภายนอกอะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยอะไรใช่ป่ะ ดูแบบผู้ใหญ่ สุขุม ใจเย็น พูดดีมาก เป็นคนที่มีทักษะในการพูดดีมาก แต่ความเป็นจริงอะค่ะ ใจเขาอะค่อนข้างที่จะ อื้อหือ มันขึ้น Devil นะ เป็นคนที่ชอบทำตามใจตัวเอง ถ้าตัวเองรู้สึกแบบไหน หรือแบบลุ่มหลง เขาเรียกว่าอะไร ลุ่มหลงอะไรแล้วอะค่ะ เขา เขาไม่คิดหน้าคิดหลังอะ เขาจะทำอะไรก็ได้ทำให้เขาที่เกิดสร้างความพึงพอใจให้กับเขา เขาจะยอมทำทุกทาง ซึ่งตอนเนี้ย อืม ปัจจุบันเนี้ย เขาอยากจะกลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อยากจะมาติดต่อสื่อสารกับคุณนะ เพราะว่าเขามี passion กับคุณน่ะ อืม แล้วก็หน้าที่การงานน่ะ เริ่มดีขึ้นละ เหมือนเขาจะไปรับฟังหรือปรึกษาใครมานะคะ แล้วเพื่อนเนี่ยอาจจะแนะนำว่า การที่เขาทำแบบเนี้ย เขาก็เจ็บ คุณก็เจ็บ ถ้าเขายังรู้สึกอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ของกับคุณอีกครั้งอะ เขาจะต้อง take action นะ อืม เขาจะทำตัวเป็นแบบนิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าเขา take action น่ะ ไพ่อะบอกว่าจะประสบความสำเร็จด้วย ซึ่งเร็วๆนี้นะคะ เขาจะ take action นะคะ อาจจะเป็นการพิมพ์ text พิมพ์ข้อความมาหานะ เพราะว่าอาจจะเขารู้ว่าคุณรอเขาอยู่ตรงนั้นด้วยนะ อืม ถึงแม้เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ เขาคิดว่าการเริ่มต้นใหม่กับคุณครั้งเนี้ย มันสามารถไปต่อได้ยาว แล้วเขาก็มีความสุขอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้คุณด้วย เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี้ย เขาจะเริ่มต้นกับคุณใหม่แล้วล่ะ อืม เขาจะจบอดีตนะคะ อะไรที่ไม่ดีอะค่ะ แล้วก็ อืม เขาจะจบอดีตจริงๆด้วยอะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ของคนเก่าของเขานะคะ หรือว่าเป็นถ้าสมมุติแบบเขาเคยมีคู่ มีคนรัก อย่างเงี้ย เขาก็อาจจะหย่าด้วยนะ แล้วเขาก็จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณอีกครั้งด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะ อยากจะแนะนำอะไรบ้าง Romance Angel นะ You deserve love นะคะ Children นะ First Stay optimistic about your love life. Pay attention to the red flag. อืม ไพ่นะคะ ไพ่แนะนำว่าความสัมพันธ์นี้มันมีการแยกจากกันไปก่อนแล้วล่ะ ทั้งๆที่คนสองคนน่ะ เคยคิดจะสร้างอนาคตร่วมกันด้วย แต่ว่าเมื่อคุณเห็นว่ามันมีบางอย่างที่เหมือนเตือนคุณว่าฉันไม่ควรก้าวต่อในความสัมพันธ์เนี้ย คุณเลยถอยออกมา แล้วมันมีการแยกจากกันเกิดขึ้น ไพ่แนะนำว่าถ้าเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้คุณพยายามที่จะ มองโลกในแง่ดีก่อน เพราะการกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาที่เขาจะมาสร้างความจริงใจกับคุณ และถึงขั้นวางแผนที่การจะแต่งงานหรือมั่นหมายกันด้วยนะ คุณเป็นคนที่น่ารักค่ะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักดีๆนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเกี่ยวกับ children ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่า หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเด็กนะ ลองดูกันนะคะว่า คุณต้องรู้แน่เลยว่ามันคืออะไร อืม ที่เกี่ยวกับเด็กอะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะ อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับ แนะนำประจำเดือนบ้างนะคะ อาจจะเป็นแนะนำเรื่องการงาน การเงินความรักนะคะ ไพ่ไม่ได้เจาะจงนะ สำหรับไพ่แนะนำดวงประจำเดือนความรักของเดือนมิถุนายนนะคะ ราศีสิงห์ Success อืม คุณจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ ในการที่แบบคุณขยันทำ ทำงานหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ อืม แม้มันจะต้องเสี่ยงหรือว่ามันจะต้องพบกับความตื่นเต้นมาก แต่แบบผลสุดท้ายแล้วอะ คุณจะเจอแสงสว่างนะคะ เพราะความแบบจริงใจหรือความบริสุทธิ์ของคุณน่ะค่ะ มันทำให้ทุกคนน่ะเห็นแล้วอะว่าว่าคุณน่ะมีความสามารถแค่ไหน คุณมี potential ยังไงที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทุกๆคนน่ะจะชื่นชอบคุณแล้วก็รักคุณนะคะ อืม เพราะคุณเหมือนแบบ คุณเป็นแสงสว่างแห่งเขาอะค่ะ คุณค่อนข้างบริสุทธิ์จริงใจแล้วก็ใจดีอะ มันอยาก อืม มันขึ้น pure มันขึ้น purity กับ purification ด้วยนะ คือคุณ คุณค่อนข้างสว่างสดใสอะค่ะ คุณมีแสงในตัวเองอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะนำพาให้คุณน่ะ ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างอะ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าจากจักรวาลจะจัดสรรอะไรให้กับคุณเนาะ สำหรับเดือนนี้นะคะก็จบดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ อาจจะเป็น Pick a Deck หรือว่าราศีอื่นๆนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะคะว่าจะทำอะไรต่อไป บ๊ายบาย โชคดีนะคะทุกคน